ครับมาดูข้อ 3 นะครับสำหรับกฎหมายอาญาครับ ตะกี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับมันจะมีแนวฎีกาอยู่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ การปลอมเอกสาร นะครับปลอมเอกสาร แล้วเอาเอกสารนั้นไปเบิกความเท็จในศาล นะครับมันก็จะออกควบกัน2เรื่องเลยปลอมเอกสารเขาพวก264 265 268นะครับแล้วก็จะเอาไปเบิกความในศาลก็เป็นการเบิกความเท็จตาม177นะครับแล้วเป็นการนำสืบเท็จตาม180เพื่อจะแกล้งอะไรก็ว่าไปนะครับอาจจะเป็น181ด้วยนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมเข้ามา ต่อไปสำหรับข้อสุดท้ายนะครับสำหรับอาญาก็คือข้อ 3 ผมว่าเรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์อ่ะ มันเป็น standard เลยมันมาแน่นอน พวกลักวิ่งชิงปล้น อะไรพวกเนี้ยการฉ้อยักรับพวกเนี้ยมาแน่นอนเรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับแต่มันอาจจะไปโยงกับ พวก เรื่องอื่นเช่น โยงกับ ค่าตาม289วงเล็บ7นะฮะท่องให้ได้นะครับอปลครับ289วงเล็บ7อก็คือเอา ผลเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์นะครับปก็คือปกปิดความผิดลก็คือหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดที่ตนได้ทำไว้ดูว่าเป็นอะไร นะครับตอบเฉพาะเป็นประเด็นที่มัน โดนนะฮะ แล้วก็มันอาจจะไปโยงกับเรื่องค่าไถ่แล้วก็ภาค นะครับสังเกตนะครับเรื่องภาคอ่ะมาตรา317จะมีคำว่าปราศจากเหตุอันสมควร แต่มาตรา318 319ไม่มีคำว่าปราศจากเหตุอันสมควรครับมีแค่เต็มไม่เต็มใจกับเต็มใจนะครับ เรื่องค่าไถ่กับเรื่องภาคอ่ะผมฝากให้ท่านไปดูธงคำตอบ ที่ผมทำไว้ในหน้า39และหน้า40นะครับ นอกจากนี้นะครับความผิดเกี่ยวกับทรัพย์มันอาจจะไปโยงกับบุกรุกได้เทสปานะครับบุกรุกตามมาตรา362 364และ365นะครับแล้วเราอาจจะไปมีศพเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเช่นฆ่าเพื่อเอาทรัพย์ นะครับแล้วก็ย้ายศพก็จะเป็นมาตรา366/3นะครับเพื่อซ่อนเร้นก็จะเป็น199ด้วยนะครับนี่ก็ต้องตอบให้ครบถ้วนนะครับ มันมีข้อเท็จจริงอยู่เรื่องนึงนะครับที่น่าสนใจ นะครับก็คือเรื่องการ เข้าไปในบ้านคนเขานะครับก็จะเป็น365ประกอบ364ยอมความไม่ได้ตาม366เข้าไปแล้วไปทำอะไรนะครับ เข้าไปเอาตัวเด็ก นะก็จะผิดฐาน เรียกค่าไถ่สำเร็จทันทีนะครับนับแต่เด็กเคลื่อนที่ ตาม1วงเล็บ13แล้วก็313นะครับ313วงเล็บ1พวกนี้ นะครับ step ที่2นะครับ สมมุติผัวไป เข้าบ้านคนอื่นแล้วไปหยิบเด็กมา ก็จะเป็น ตามนั้นนะครับแล้วก็ ให้เมียเป็นคนโทรศัพท์เจรจา เมียเป็นคนโทรศัพท์เจรจา นะครับเมียก็ผิด ไม่เป็นผู้สนับสนุนนะครับผู้สนับสนุนต้องเป็นการช่วยก่อนหรือขณะกระทำผิด แต่ความผิดฐานเรียกค่าไถ่มันสำเร็จบริบูรณ์ตั้งแต่เด็กเคลื่อนที่แล้ว จึงไม่เป็นผู้สนับสนุนจึงไม่ผิด314ภรรยาไม่ผิด314แต่ก็เป็นคนกลางนะครับ เรียกตามที่ไม่ควรได้ตามมาตรา315แล้วก็อย่าลืมนะครับความผิดที่เป็น sweeping clause ก็คือมาตรา317วรรค3ครับ ภาคมาเพื่อทำอะไรเพื่อ เรียกค่าไถ่เรียกค่าไถ่ถือว่าเป็นการหากำไร รับโทษหนักขึ้นตามมาตรา317วรรค3นะครับยอมความไม่ได้ตาม321มันจะมีฎีกาที่น่าสนใจนะครับผมให้5เรื่องนะครับ เรื่องต่อไปก็คือ ฎีกาที่ 6404/60นะครับเป็นการหลอกว่ามีการทำสัญญาค้ำประกันแล้วเพื่อสมัครงานครับไปสมัครงานแล้วไปหลอกเขาอะ แน่นอนอันนี้เป็นฉ้อโกง หลอกไปแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินประโยชน์ หลอกไปแล้วให้เขาทำเอกสารสิทธิ์ซึ่งเป็นสัญญาจ้างแรงงานถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ นะครับก็เป็นฉ้อโกงตาม341นะครับ มันมีข้อสังเกตว่า จำเลยเขาวีนมาว่า มีการทำงานตอบแทนแล้วมันน่าจะจบกันไม่ใช่ครับ ฉ้อโกงมันสำเร็จตั้งแต่หลอก แล้วได้ไปซึ่งประโยชน์หลอกไปแล้วได้ซึ่งเอกสารสิทธิ์มันสำเร็จไปแล้ว แม้ต่อมาจะมีการทำงานตอบแทนให้ก็ไม่เป็นเหตุลบล้างความผิดครับ นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือฎีกาที่ 7508/62นะ7508/62นะครับมันเป็นเรื่องที่เข้าไปในบ้านเขานะครับ เข้าไปในบ้านเขาแม้ยังไม่ได้แตะตัวทรัพย์นะครับ ก็เป็นความผิดฐานพยายามตาม335วงเล็บ8แล้วครับเข้าไปลักในเคหสถาน นะครับเป็นความผิดฐานพยายามแล้วตามมาตรา335วงเล็บ8แล้วก็เป็นบุกรุกสำเร็จตามมาตรา365ประกอบ364นะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับที่น่าสนใจก็คือ 8905/61 นะครับ 8905/61 นะครับเป็นเรื่องของการ โกงเจ้าหนี้ตามมาตรา 350 ครับ ประเด็นก็คือ ไปร้องทุกข์ถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์ทางศาลหรือยัง อันนี้ก็น่าสนใจกับฎีกาเก่าคำตอบนะครับ การร้องทุกข์เพื่อนำไปสู่การฟ้องคดีของอัยการและเรียกคืนหรือใช้ราคาทรัพย์ตามวิทยามาตรา 43 ถือว่าเป็นการจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลแล้วครับ เพราะเป็นคดีอาญาสินใหม่ นะครับการร้องทุกข์ เพื่อนำไปสู่การฟ้องและมีคำขอคืนหรือใช้ราคาทรัพย์ตามวิทยามาตรา 43 ถือว่าเป็นการจะใช้สิทธิเรียกร้องทางแพ่งแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกหนี้มีการโยกย้ายทรัพย์ก็จะเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา 350 นะครับฎีกานี้ก็น่าสนใจนะครับ 8905/61 นะครับ ทีนี้เอกสารมาดูในเอกสารที่น่าสนใจนะครับก่อนจะจบ ก็คือ หน้า36นะครับหน้า36หน้า36นะครับมันก็จะมีมาตรา288ถึงมาตรา366/4นะครับมันก็จะมีประมาณ15เรื่องด้วยกันนะ15เรื่องด้วยกัน ท่านก็ต้องดูว่ามันเป็นเรื่องไหนนะครับใน15เรื่อง นะซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับ แต่ผมเพิ่มเติมนิดนึงมันจะมีหมิ่นประมาทนิดนึงนะครับหมิ่นประมาทมันจะมีฎีกาที่น่าสนใจเรื่องหมิ่นประมาทนะครับ ก็คือไปบอกเขาว่าไอเนี่ยค้ายา คำพูดแบบนี้ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทหรือไม่นะครับไอเนี่ยค้ายา คำตอบนะครับถือว่าเป็นการ หมิ่นประมาทแล้วครับ ใส่ความต่อบุคคลที่3ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายนะครับอันนี้เป็นฎีกาใหม่นะครับ1252/63นะครับ ทีนี้ เรื่องที่อยากให้ดูก็จะมีหน้า38ลองกลับไปดูได้นะครับอันนี้ก็เรียบเรียงให้เสร็จแล้วนะครับลองไปดู คือต้องฟังพูดอ่านเขียนประกอบกันนะครับแล้วก็ หน้า39 40ก็หน้าออกข้อสอบนะครับทำเป็นธงคำตอบให้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหน้า 44 ฎีกาล่างสุดนะครับหน้า44อันนั้นที่ผมพูดตะกี้ หน้าออกข้อสอบหลอกสมัครงาน นะซึ่งตัวเองไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยแล้วก็ไปหลอกเขาอันนี้ก็เป็นฉ้อโกงนะครับ ฎีกานี้ก็น่าสนใจหน้า44นะครับจากตกสนามเนมา แล้วก็ตามมาด้วยหน้า สุดท้ายนะครับก็คือหน้า 48ความผิดลหุโทษครับ นะครับความผิดลหุโทษจะอยู่ในหน้า 48ถึงหน้า50นะก็พยายามดูเนื้อความสั้นๆและจำเลขมาตราให้ได้ นะครับถ้าเป็นไปได้ตอบ ไปก็ดีนะครับข้อ2กับข้อ3ดูว่า มันมีความผิดลหุโทษไหมนะครับถ้ามีก็ตอบไปนะครับจะได้คะแนนเยอะนะครับ เอาเป็นว่า ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยนะผมว่าออกข้อสอบอย่างแน่นอน นะดีไม่ดีออก2ข้อเลยครับนะดีไม่ดีออก2ข้อเลยความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ นะครับ ผมว่ามันไม่ยากอะแต่มันอาจจะประเด็นท่านอาจจะ หาประเด็นที่เขาเล่นซ่อนหาไม่เจอในข้อเท็จจริงนะครับพยายาม หาประเด็นให้ได้เยอะที่สุดนะครับถ้ามันใกล้เคียงกับเรื่องใดตอบ no ไม่เข้า นะครับถ้าถึงจุดสำคัญจุดไหน นะครับเป็นเมลสโตนตรงไหนท่านก็ตั้งกระทู้ก่อนตั้งประเด็นก่อนมีประเด็นต้องวินิจฉัยว่านะครับอันนี้ก็ แต่ยังไงก็ตามนะครับก็ตอบอย่าให้เยอะเกินนะครับสำหรับ กฎหมายอาญาเพราะบางคนเพลินนะครับตอบเยอะเกินแล้วก็ถ้าทำไม่ทันพอทำไม่ทันก็ แย่เลยนะครับอันนี้ก็ ฝาก มาด้วยนะครับอันนี้ แนะนำให้ดูสารบัญตัวบทนะครับของกฎหมายอาญานะครับก็จะช่วยให้ โอกาสผ่านสูงนะครับโอกาสผ่านสูง โอเคนะครับเนื้อหากฎหมายอาญาสำหรับวันนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบกฎหมายอาญา นะครับขอบคุณครับสวัสดี